สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับมาที่บ้านน้องอ้นครับเมื่อนี้มีพิธี ร่ำถวายร่ำบวงสรวงครับจังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อ อืม ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนร่ำถวายครับพี่น้องครับ แต่ว่า น้องอ้นก็จุดธูป เสียงท้ายแล้วครับ ตอนนี้เขาก็รอตัวเลขครับ
มากล่อมปูหลานขอแน่มันแก้ม กล่อมหลาน ดาว ดาวมากเลยดาว กดเชิญเพื่อนถ่ายทอด กันนกหน่อยนะ
ตื่นแล้วบ่ดาว มาเด้อดาวมาเด้อ
มาจากคนแล้วนะ
ที่น้องหลวงได้สาม
อันนี้มาสองแล้วสาม
กำลังตก จะเพิ่มตกน้ำปูเด้อ
ฝากตกน้ำปู
แล้วก็
หมดออก ติดตามกันดูนะคะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะคะกราบลงดู มีอีกอยู่บ่ ผมมีอันเดียวบ่ดับไปเข้ม
ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนโปรยดอกไม้ครับ เปิดโชคเปิดละครับ
เลิศ ว่าจะเอาเรียกลำผู้ชายได้แต่ว่างามคักบ่หมดจะว่า ซะล่ะ ซองนั่งนั่นไปซะล่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเลขถูกของเอ่อเลขถูกของน้องอ้นครับสำหรับงานบวงสรวงมื้อนี้ครับศูนย์เจ็ดสี่ครับ
นั่นดิพนักงานตำส้มตำนะคะทุกคน
ศูนย์เจ็ดสี่คือเลขนำโชค
อ่าฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเด้อให้เพจเพิ่นไทย
งวดที่เก้าแม่นบ่
ก่อนนะคะ
งวดที่เก้า
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับงวดนี้เป็นงวดที่เก้าครับพี่น้องครับ น้องอ้นมีมีแนวทาง อีก ตัวอื่นอีกบ่น้องอ้นมีแนวทางให้พี่ให้น้องเขาอีกบ่
ก็มีแต่เลขฝัน
เลขฝัน
อ๋อเดี๋ยวรอให้น้องอ้นเขียนเลขฟันให้เด้อพี่น้องแต่อันนี้เป็นเลขทูบครับ ทูบเสียงทายครับศูนย์เจ็ดสี่ครับ
ศูนย์เจ็ดสี่เด้อค่ะ
แกงออกเด้อเมื่อนออกเด้อ
งวดที่เก้าครับ ตามงวดที่เก้าแล้วครับ
เพิ่นสิบอกดอกว่าซองเลย
งวดที่เก้าติดต่อ ถูกติดต่อกันมาแปดงวดแล้วค่ะ
ถูกติดต่อมา แปดงวดครับ งวดนี้เป็นงวดที่เก้ายังไงพี่น้องก็ คือสิเห็นแล้วเนาะครับเนาะตัวเลขที่น้องอ้นจุดธูปเสียงไทายมือนี้ครับ งวดที่เก้า ยังไงพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ
<laughs> สวยอีแม่มันก็ยิบยิบยืดเออขึ้นก็ได้แม่
ครับอันนี้ก็น้องอ้นรวมไทย ภาพกับนั่งล่ำครับ ทั้งสี่ท่านครับ สำหรับงานบวงสรวงมื้อนี้ครับ งวดที่เก้าครับพี่น้อง
แมวยายนี่มานั่งล่ำคือเขียวแถวว่าซั่น
จังใดก็ตามต่อน้องอ้นอีกเด้อครับเด้อหลังที่พี่น้องเขาอาจจะโชคดีกับน้องอ้นครับ
กูเป็นสารบะ
ศูนย์เจ็ดสี่ครับงวดนี้ครับ
ศูนย์เจ็ดสี่เด้อค่ะสำหรับเลขเลขถูกมือนี้
ศูนย์เจ็ดสี่เลขทูบเสียงไทายครับ
ศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
นี่แหละครับคือ
มีสองสองแล้วก็
พ่อของน้องอ้นครับ พ่อของน้องอ้นเด่นเพิ่นเด่นให้เลยสองสองว่าซั่นครับ
สองสอง
เพิ่นมักตัวนั่นเนาะค่ะ
พอดีน้องอ้นก็มาวงกลมให้คือกันครับ
เป็นเลขในใจ
ครับ
ลุงสนเนาะค่ะ
สองสองคือกันครับเลขฝัน
ฝันได้ตัวนี้แหละ
ฟันได้ตัวนั่นค่ะ
ได้ครับ
สองสองเป็นบ้านเลขที่ดีเนาะ
ครับหนึ่งสองสอง
เป็นบ้านเลขที่พร้อมเนาะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองสอง
พ่อนำสนเด้อนี่แม่นำ
ค่ะ
ครับ <laughs> พ่อ อันนี้ คือพ่อของน้องอ้นครับ
พ่อน้องอ้นค่ะพ่อน้องอ้นฝัน
ครับ ครับ สวัสดีครับน้องอ้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องอ้นค่ะ
เป็นจังไดเนาะงวดนี้งวดที่เก่าดีเนาะ
งวดที่เก้าครับ
น้องอ้นฝันดี ระบอกงวดนี้ครับ
ฝันว่าเขาเจ้าเบิ่งลายนิ้วมือให้แล้วก็ชี้บอกว่าเลขมันสิออกอยู่ลายนิ้วมือ
อืม
คือชี้ให้ตัวนี้
หมูกินแล้วบ่กาแฟ
มันขึ้นลายนิ้วมือ หลายตัวแต่ก็เลยชี้บอกว่า
กินแล้ววันแท่น
ตัวนี้ก็บ่แม่นตัวนี้ก็บ่แม่นเพิ่นก็เลยมาหยุดอยู่ตรงเลขเลขตัวนี้
กินข้าวไปกินข้าวไป แกงปลานั่นแค่
ตัวใดล่ะน้องอ้น
ก็คือเลข
นั่นแกงคือ
โอ
ตัว้นี้
หัวปีเอง
ตัวนั่นเนาะค่ะ
ก็คือเลขอัน
กินข้าวแล้วจังเดินดง
เลขตัวนี้มันมาหยุดอยู่เลขตัวนี้
โอ้หกห้า
ไปเดินดงไปใส่อยู่บ้าน
จ้ะ
โอ้มัน
คนสิไปบ้านดุง
เลขหกห้าเนาะค่ะ
แสงอืม
ไปสิทาอยู่นี่มันจะไปย่ำบักฮูให้
อันนี้คือเลขความฝัน
ค่ะ
โอ้เจ้าสิไป
โอ้มาหยุดอยู่หกห้า
รับ
เออสิไปเบิ่ง
ติ
ครับ
คุณยุ่นก่อน
ทวนความฝันให้พี่น้องฟังอีกแน่น้องอ้น
เขาบ่ได้เข้าบ้านดุง
ฝันว่าไปวัด
เออเขาอยู่บ้านโน่นอุดมนี
แล้วก็มี่แม่ชีน่ะเพิ่นท้วงเอาลายนิ้วมือมาให้เบิ่งแหน่ ก็เลยเดลายนิ้วมือให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
บัดนี้มันก็มีแต่ตัวเลขขึ้นเต็มอยู่ก็เลยว่าเลขมันสิออกตัวใดน้อครับซั้นดอก
บ่ได้เข้าบ้านดุงเนาะ
ก็เพิ่นก็เลยชี้ชี้ให้
ว่าบ่ได้เข้าไปบ้านดุง
ตัวนี้ก็บ่แม่นตัวนี้ก็บ่แม่นเพิ่นก็เลยมาหยุดอยู่ตรงเลขนี้
หกห้านี่ติ
ครับ
หกห้าเนาะค่ะ
โอ้หยุดอยู่ตรงตรงหกห้า
หยุดอยู่หกห้าเด้อค่ะ พี่น้องเอฟ
ครับ
ซี
ก็เลยไปสอนความฝันให้ปู่ทวีฟัง เพิ่นก็เลยตีให้เป็นเลขนี้ ที่จริงมันสิเป็นแบบนี้ในความฝัน
ครับ
มันสิเป็น หันหัวเข้าหากันจั่งซี้
โอ้
ปู่ก็เลยนิมิตบอกว่าปู่โทรมาบอกว่า
อืม
บักหล่ามันสิเป็นตัวนี้เด้อโทรมามื้อวานนี้
โอ
อืม
ปู่นิมิต้ให้แล้วว่ามันสิเป็นตัวนี้เด้อ ในความฝันมันสิเป็นแบบนี้
โอ้มันหันหัวใส่กันแบบนั้น
มันหันหัวใส่กันแบบนี้
อืมวันนี้น้องอ้นคิดว่าน้องอ้นมักตัวใดบัดนี้คิดในใจเจ้าของ
ก็สิเป็นเลขฝัน
อืมหกห้านี่ล่ะติ
ครับ
โอ้มันหัน
แต่ในในในความฝันมันสิเป็นแบบนี้
โอ้ครับ
ปู่ก็เลยนิ ปู่ก็เลย ตีความฝันนิมิตให้ว่าเป็นตัวนี้
เป็นคล้ายๆเลขหกหันหัวเข้ากันเนาะค่ะ
โอ้ครับ
แบบนี้ครับ
จ้ะ
อื หกหกก็ได้
แต่
หกเก้าก็ได้เด้เนาะ
หกหกก็ได้หกเก้าก็ได้ครับ
เออ มันเป็น
ค่ะ
แต่ว่าปู่น่ะบอกว่าเป็นตัวนี้
หกหก ครับครับ
ปู่เพิ่น
ก็เลยเอาตามปูเนาะ
ครับ ก็เลยเอาตามปู่
น้องอ้นก็เลยเน้นตามปูเนาะ
ครับ
ส่วนสองสองนี่เน้นตามคุณพ่อเนาะครับเนาะ
สองสองก็บ้านเลขที่
บ้านเลขที่น้องอ้นครับ
ครับ
บ้านเลขที่
ก็แม่ก็ฝันว่าเพิ่นเอางัวมาขายอยู่บ้านนี้เนาะ
โอ
โอ้
ครับ
้
แจกจ่ายกันอยู่บ้านหลังนี้
แสดงว่าเลขมันอยู่นี่แน่นอน
ครับ ก็เลย เป็นเบิลเลขสองสอง
ครับ
ก็ตัดเอา
ส่วนบ้านเลขที่กับสองสองหนึ่งสองสองเนาะบ้านเลขที่เนาะตัดเอาครับ
ครับ
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งนี่ล่ะเนาะ
พี่น้องครับ เลขธูปน้องอ้นก็ตัดให้แล้วครับศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่
ครับ
หรือพี่น้องสิไปตัดอีกก็ได้ครับ
ตัดเอาก็ได้ ตัดเองก็ได้
ซับเอาก็ได้เด้อค่ะคันบ่มัก
ครับเอาครับ เอาก็ขอบคุณน้องอ้นหลายๆสำหรับงวดนี้ก็ได้ครับ
นี่
นี่แหละครับ พี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ
ตัวเลขก็ออกมางามเด้อค่ะสำหรับเลขธูปกับศูนย์เจ็ดสี่น้องอ้นตัดให้แล้วกับศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่เนาะค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งสองสอง แล้วไอ้ พ่อของน้องอ้นมักสองสองเด้อค่ะเรามักเป็นพิเศษ แล้วน้องอ้นฝัน ฝันว่าแม่ชีเบิงลายมือให้เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นกะ มาสี่สี่ตัวเลขอยู่มือเลขก็หลายตัวเนาะค่ะ เพิ่นมาหยุดหยุดจุดนี้เนาะค่ะ ซึ่งเลข อยู่ข้างล่างเด้อค่ะ เป็นคล้ายๆเลขหกหรือเลขอีหยังหันหัวเข้ากันนี่แหละค่ะ
อันนั้นคือตัวที่ฝันเห็น
อันนี้คือตัวที่ฝันเห็นค่ะ
ครับ ตัวนี้คือตัวฝันเห็น มันหยุดอยู่ตรงนี้ ก็เลยไปสอนความฝันให้ปู่ฟัง ปู่ก็เลยนิมิตบอกว่า มันบ่แม่นตัวนี้ดอกเด้อลูก มันก็เลย เพิ่นก็เลยโทรบอกมา โทรมาบอกว่า ปู่นิมิตแล้วเด้อ เป็นตัวนี้
อ๋อปูนิมิตได้ตัวนี้เนาะค่ะ
เป็นหกห้าครับ
เป็นหกห้า
ครับ
ครับ
หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิมักตัวใดก็ตีเอาเด้อค่ะสำหรับอยู่เมื่อน้องอ้นที่ แม่ชีเพิ่นสี่ให้เบิ่งก็เป็นเลขตัวนี้ค่ะ ตัวข้างล่างนี่เด้อค่ะ
อาจจะเป็นหกหกหรือหกเก้ายังก็ได้ครับ หมุนหัวขึ้นลงได้ครับ
ครับ ได้คือกันครับ
ครับ แล้วแต่
แต่อันนี้คือ ตามที่ปู่ตีความฝันให้นิมิตให้
อืมปูตีความฝันให้เนาะครับ
ปูเพิ่นอาจสีนิมิตได้แล้วก็ได้เนาะค่ะ
ครับครับเอา สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อโชคดี ลำลำรวยๆเฮ่งๆครับ เงินไหลนองทองไหลมาครับ ให้ถูกหวยเป็นงวดที่เก้าตามน้องอ้นนะครับ เด้อครับ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เห็นน้องอ้นอาจสิได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเอาตามน้องอ้นเด้อค่ะ
โชคดีครับ <laughs> ครับ ครับ โชคดีครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ น้องอ้นครับ
ขอบคุณค่ะน้องอ้นค่ะ